ไม่อร่อยเสียของมากอุ้ยรู้ไหมว่าลืมอะไร
Djpingping Hut Chu
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีเจ Ping Hut Chu นะคะและวันนี้เราก็จะไปตามหาของอร่อยอีกแล้วเราอยู่ออฟฟิศเราเนี่ยแถวนี้มันมีอะไรอร่อยบ้างพี่เช
เอ่อ
หลายอย่างไหมแต่เราไม่รู้เลยสักอย่าง
หมูกระทะ หมูกระทะในซอยก็มี
อยากกินไอ้นี่ไงสุกี้จินดาเห็นเขาแบบว่าล่ำลือมาก
อ๋อที่ว่าคิวยาวๆอะนะ
ใช่เราก็เลยจะให้พี่เชไปต่อคิวก่อน
หายแล้ว
<laughs> อ่ะโทรไปแล้วใช่ป่ะเขาบอกว่ามีคิวป่ะ
เขาบอกว่าไม่มีคิวโชคดีสักพักใหญ่แล้วนะ
ฮะไม่มีคิวหมายถึงไม่มีให้กินน่ะเหรอ
ฮะ <laughs> มี
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่ใช่ว่าไปถึงว่ามีคิวนะเรียบร้อยเลย
เอองั้นเราต้องรีบไปครับ ก็คือว่าเราเนี่ยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วสุกี้จินดาโอ้โหยอดฮิตในแบบว่าโซเชียลแบบกระหน่ำเลยใครก็ต้องมากินต่อคิวประมาณสามชั่วโมงเออคืออันนี้ไม่รู้อะไรเลยนะรู้แค่ว่ามันเป็นแบบหม้อไฟแล้วก็เป็นสายพานเออแค่นี้นอกนั้นเดี๋ยวไปดูหน้างานอยู่แล้ว
อ่า
ท้องร้องอยู่ใกล้ๆเลยจริงๆตีน้อยคือแบบกินบ่อยอยู่นะ
อ่า
ตรงนั้นอะไป อีกหนึ่งนาทีคือถ้าใครจะมาสาขานี้นะคะอันนี้เป็นสาขาลาดพร้าววังหินก็เนี่ยจอดจอดในซอยยี่สิบสี่นะคะแล้วก็เดินไปขากลับก็คือได้เป็นการแบบย่อยพอดีไปไปไปเร็วๆเดี๋ยวคิวเยอะ
อันนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นี่มาถึงแล้วที่ทำฟันร้านนี้ใช่ไหม ของกินเยอะมากแล้วตรงนั้นมันมีตลาดด้วย อันนี้มีกี่ชั้นนะคะเข้าใจไหม ห้าชั้น <laughs> นั่งหาที่นั่งก่อน อันนี้เขาปรุงไว้ให้แล้วใช่ปะเขาทำไว้ให้แล้วและอันนี้ก็คือทำเองอันนี้ก็คือเป็นสูตรของทางร้านหรือว่าลองลองทำ
เอานี้ไปด้วย
อันนี้ด้วย <laughs> ก่อนอื่นเราต้องใส่อันนี้ก่อนนี่เพราะว่าสีมันดูซอสงาพี่เขาบอกเมื่อกี้ซอสงา
มันคืออะไรอ่ะ ใส่ ใส่มั่วเลย
แล้วก็ต้นหอมผักชีนี่กระเทียม
คือเหมือนไม่เลือกเลย
เออมันเป็นสูตรใหม่นี่นี่ค่ะไปเลย เฮ้ยตะเกียบหายไปแล้วเมื่อกี้เอามาเล่นอ๋อนี่ไง นี่ค่ะน้ำซุปมาแล้วอันนี้เป็นซุปกระดูกหมูแล้วก็หม่าล่าเผ็ดน้อยไปอ่านมาเขาบอกว่าเอาเผ็ดเผ็ดน้อยอ่ะจะอร่อยกว่า
ใช่เหรอ
ก็มันมีคนเขียนอ่ะหนึ่งคนเราก็เลยเชื่อคนนั้น ซุปต้นตำรับมันมีบอกเนี่ยเราก็โง่ไงเออมันกินยังไงก็นั่งอึ้งอึ้งอยู่สี่สิบเก้าบาทนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเติมแบบไม่อั้นอ้าวน้ำจิ้มไม่ฟรีเหรอเนี่ยก็คือเสียตังค์ <laughs> ไปเอามาอีกอ่าแล้วก็เป็นสีด้วยนะคะมันก็สีม่วงอ๋อมีเริ่มตั้งแต่ห้าบาทจนถึงห้าสิบบาทเออกินก็กินเป็นสีเห็นไหมเรากล้องเนี่ย เนื่องจากที่ว่ามันเป็นสายพานเราก็ต้องรอนิดหนึ่งเราแต่ว่าเราเล็งละเล็งตั้งแต่มันอยู่นู่นนู่นนี่ไงมาแล้ว
อยู่ไหน ที่เล็ง
อันนี้หัวใจไปเลยเฮ้ยมันใส่แบบนี้ปะไม่ไม่ไม่ต้องรูดไม้เออ
รุ่นไม้เหรอ
เออพี่เชทำผิดนะพี่เชมันมันเป็นมันเป็นพลาสติกต้องเอาออกไปแล้วมันจะไปแล้ว ใส่ไปเลยอุ้ยเนี่ยอุ้ย เราอ่ะไม่เหมาะกับการกินอะไรแบบนั้น
โอ้ยปิ๊งมันจะวิ่งกระเด็นไปนู่นนะ
ใช่เหรอ อันตรายอ่ะนี่ตากล้องแนะนำมาว่าให้ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้เพื่อที่จะไม่กระเด็นใส่คนอื่นแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ก็จะกระเด็นใส่ตัวเราเองใช่ไหมอันนี้ด้วยนี่ด้วยของโปรดเลยนะเอาไหมเต้าหู้
อ่าตัวอะไรวะเนี่ย
ลองลอง อะไรไม่รู้ วันนี้เรามีผู้ช่วยมาช่วยกินแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะกินไม่หมดนะคะเออเดี๋ยวตากล้องบ่นว่าให้ตัดแต่อาหารแต่ว่าไม่ยอมพามากินเราก็เลยแบบเออเดี๋ยวพาไปกินแม่งทุกร้านเลยกินให้หมดนะมีมันด้วยอ่ะเนี่ยใช่ไหมเออดูดิเอาหัวไชเท้ามาเป็นแผ่นแบบเนี้ยเรานึกไม่ออกอ่า อันนี้ใส่ลงไป จะกินหนึ่งอันนี้คือยากเย็นด้วยมันเนี่ย ทุกอย่างก็คือหายไปอยู่ในนี้ น่ากินไหมโอ้อันนี้คือฟองเต้าหู้ ที่นี่เขาบอกว่าเขาแบบเด็ดเรื่องน้ำจิ้มแล้วก็ หม่าล่าหม้อไฟเผ็ดระเบิดระเบ้อ ไม่กล้ากินอ่ะมันร้อน ทุกคลิปที่เวลาแบบมามาถ่ายคลิปก็คือยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้า คุ้มค่ามากอ่ะต่อให้ต่อคิวสามชั่วโมงก็ก็โอเคอ่ะแต่อันนี้ไม่ต้องต่อเลยแล้วแบบว่าน้ำซุปแบบเข้มข้นมากอันนี้เผ็ดน้อยนะแต่ก็คือเผ็ดแล้วอ่ะเผ็ดมากมาก อืม อืม มันคือ
ผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้วอืม หม่าล่าคือไม่ชอบอันเนี้ยไม่พริกไทยอ่ะอย่างเดียวเลยนอกนั้นคือโอเค อืมมีหมูสามชั้นด้วยนะ นี่ค่ะ สำหรับคนลดความอ้วนอย่างเรา
เอออันนี้รูดง่ายเลย
นี่ค่ะคือตั้งแต่ทำคลิปอาหารมาน้ำหนักขึ้นสิบโลห้าสิบสี่แล้วตอนเนี้ยกางเกงก็คือใส่ไม่ได้ทุกตัว
งั้นทำคลิปแบบออกกำลังกายไหมล่ะ
แค่ไปออกวันเดียวนะคือแบบไม่ไหวอะจริงๆถ้าเราคุมอาหารอะไม่อ้วนหรอกไม่ต้องออกกำลังกาย นี่อันนี้คือยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบบาท เออนี่ด้วย
ใช่เปล่า
บำรุง กินแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาจุ่มหมู
มีสูตรปะ
อ่าแล้วก็จุ่ม เออเฮ้ยยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้ม ที่นี่อร่อย สูตรเด็ด อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมากอะอร่อยอร่อยไหม
อร่อย อร่อยอ่ะ
จริง
อร่อย แล้วของตัวเองอ่ะ
จริงจริงเราลองชิมก่อนไม่กล้า น่าจะอร่อยนะไม่เหมือนกันตรงไหนดูไม่เหมือนกันตรงไหนอืม อันนี้ทำเองคือไม่อร่อยเสียของมากเอาให้ตากล้องแล้วกัน
โอ้โห
มันคือแฮม จะเอาภาษาจีนมั้ยพูดได้นะภาษาจีนอ่ะ
ไหนโชว์หน่อยดิ
一二三四五六七八九十
ฮะ
มีพี่เทคนเดียวที่ที่คิดว่ามันเป็นแบบ นี่ห่าวสวัสดีฝนอั้นฝันดี น้ำจิ้มคือดีฟินมาก อืมเพราะ
ร้อน
แต่ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนถึงเวลาที่เราจะโซยแล้วนะ อ่า เพราะ นี่คือน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ อืมเจ้มจนหุยรู้ไหมว่าลืมอะไร
อะไร
ถ้วยเนี้ยมันเป็นถ้วยที่เราตีไข่
ได้ไม่เป็นไรน้ำมันร้อนๆได้
ใช่หรอ แล้วว่าน้ำอะไรมะ
ไข่มันกินดิบได้
ใช่เหรอใส่น้ำลงไปก่อนอะไรวะ งงกับชีวิต
คุณจริงไง
ฟินมาก น้ำซุปกระดูกหมูตอนนี้ก็คือแบบเป็นผสมอะเป็นแบบ mix mix กัน ซุปกระดูกหมูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะอร่อยมาก อืมฟิน อยากอยู่ตรงนี้สักประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง อันนี้จานสีดำก็คือเป็นจานที่แพงที่สุดแพงที่สุดของที่นี่ก็คือห้าสิบบาทเพราะเริ่มตั้งแต่ห้าบาทก็คือไม่แพงหรอกห้าสิบบาทอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะเอาเอา
ละลายหายไปแล้ว
<laughs> ละลายนี่ค่ะใส่เนื้อใส่เนื้อ ละลายในปาก กึ่ง อร่อยเนื้อดีมากอ่ะ เกรดดีพรีเมียม อร่อยไหมสมคำล่ำลือได้มากินสักทีนะปลดล็อกนะคะสุกี้จินดาเออ
ได้ยินแต่เขาพูดเฉย
เออแต่คุณนี่สามารถทำให้มันดูแบบไม่น่ากินได้นะคะในจานของคุณเนี่ยมันอะไรไม่รู้ดำๆอยู่ตรงนั้นเป็นก้อน หน้าตาของคนที่กินอิ่มก่อนคนอื่นนะคะอันนี้คือกินช้าสุดเพราะว่าถ่ายอันนี้คือฝั่งตรงข้ามเราคือไปแล้ว
เขารำคาญปิ๊งอ่ะเขาเลยหนีไปแล้ว
อ๋อเราเราพูดเบาๆ จริงๆอันนี้ก็คือกิฟหนีบผมตรงนี้เหมือนเลยอะ ทั้งหมดกี่ไม้เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเราขี้เกียจนับ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ดบาทก็ถือว่าโอเคอะเพราะว่าเรากินกันสามคนเลยนะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อเหมือนถ้าเรามากินอีกทีนึงอ่ะอีกสองเขาเฮ้ยสามคนก็ได้ฟรีเนี่ย เออต้องมาอีกใช้ได้ทุกสาขาเลย
ทำอะไรปิ๊ง
นั่งรอคิวไง
จะเข้าไปใหม่เหรอ
อันนี้คือกินเสร็จแล้วแต่เราแบบว่าอยากได้บรรยากาศแบบรอคิวเอ
อ๋ออยากได้ feel รอคิว
อแต่คือเราโชคดีมากเลยนะ มาปุ๊บแบบได้กินเลยอะเรากินตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดอะจนตอนนี้ฟ้ามืดแล้วสามโลห้าสิบนะคะสามโลห้าสิบ สรุปเลยนะเมื่อกี้คือที่ขึ้นไปกินคือแบบว่าโอเคมากบรรยากาศร้านก็โอเค พนักงานก็แบบดูแลดีเยี่ยม แล้วที่สำคัญนะที่ชอบมากที่สุดก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมาก อร่อยเข้มข้น และส่วนน้ำซุปนะ ถ้าใครมาแบบชอบหม่าล่าก็สั่งเป็นแบบเผ็ดธรรมดาก็ได้เพราะว่าแบบเผ็ดธรรมดาอร่อยกว่า เมื่อกี้ลองชิมของคนอื่นแล้วแบบว่าไอ้เผ็ดเข้มข้นมันแบบมันเหมือนขมๆไปนิดนึงสำหรับปิ๊งนะ แล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูอร่อยมากต้องสั่ง แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตรสะสมให้ด้วย อยู่ไหนล่ะ หายไปแล้ว ก็เหมาะกับการมากินกับเพื่อนกับแฟนหรือจะมากินคนเดียวก็ได้นะ เออ ไม่เหงา วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปิ๊งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้เราต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าเราอะสาบานไว้เยอะ
ฝนตกรถชนด้วย
ใช่ เขามีแต่ฝนตกฟ้าผ่า เร็ว สาบานไว้เยอะ
สาบานไว้ว่า
ว่าจะเลิกเจ้าชู้
แล้ว
<laughs>